เจน้ำการค้ารับเติมเกม eFootball ปลอดภัย เติมไว แถมยังถูกกว่าเติมเอง เยอะ เพจแท้ต้องลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ รีวิวค่าพลัง Pele มาพร้อมกับสกิลอย่าง Phenomenal Pass และ Phenomenal Finishing นะโอ้โห สมกับเป็นราชาลูกหนังโลกนะ เป็นนักเตะคนแรกในเกมนะที่มี สอง สกิลพิเศษนะครับอื้อหือบอกบอกเลยว่าตัว bug มาแล้วเดี๋ยวลองดูค่าพลังกันสักหน่อยครับถ้าอัพตารวม booster เนี่ยจะอยู่ที่ ร้อยหก แต่ว่าทำตา ร้อยแปด ได้เลยนะฮะ ค่าพลังที่เป็นจุดเด่นเนี่ยจะเป็นเรื่องของการทำเกมรุก speed ต้น balance นี่ดู speed ต้น เก้าสิบเก้า นะครับหนำซ้ำยังมีความเร็วนะเสียดาย King Power น่าจะ เก้าสิบ ไปด้วยนะครับเลี้ยงบอลคอบอลดีนะจ่ายบอลสำหรับกองหน้าคนนึงเนี่ยผมว่าดีแล้วนะครับจบสกอร์คมกริบตั้งแต่ปั่นโค้งก็ได้นะครับเนี่ยแล้วดูอากาศยานโดยเฉพาะความแข็งแกร่งเนี่ยแปดสิบเอ็ดนะโอ้โหเป็นกองหน้าที่โคตรครบเครื่องเลยนะเทียบกับกองหน้าระดับ meta อย่างลุมมินิเก้นะโหค่าพลังครึ่งบนเนี่ย Pele กินขาดนะดีกว่าหมดเลยนะฮะแล้วก็ถ้าเป็นค่าพลังสภาพร่างกายนะ Pele ออกตัวดีกว่า balance ดีกว่าแต่ว่าลุมเนี่ยยิงแรงกว่าเร็วกว่า แล้วก็อากาศยานดีกว่านะถ้าดูเพียงแค่ค่าพลังโดยภาพรวมนะ Pele เก่งกว่าลุมผมขอเปรียบเทียบกับคันโตน่าให้ดูบ้างนะเป็นสาย deep line เหมือนกันนะคันโตน่านี่ก็คือเรียกว่าที่สุดแล้วในสาย deep line Pele ทำเกมรุกดีกว่านะแต่คันโตน่าเลี้ยงบอลคอบอลดีกว่าเนาะจ่ายบอลพอๆกันจบสกอร์ Pele คมกว่านะครับแล้วก็ถ้าเป็นสภาพร่างกายเนี่ยภาพรวมแล้วเป็น Pele ดีกว่านั้นเร็วกว่าบวกเป็นสิบนะครับถ้าเกิดดูว่าใครเล่นง่ายกว่าผมคิดว่า Pele เก่งกว่าว่ะ สำหรับวิธีการเปลี่ยนค่าพลังของ Pele นะให้ดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นแล้วก็ตันหนึ่งร้อยแปดเนี่ย booster ที่เหมาะสมเลยนะก็มากองหน้าครับ booster อันเดียวอยู่แล้ว boost striker นะถ้า boost striker แบบนี้ร้อยเจ็ดถ้าเราลงทีมนะครับใช้กับเบคเคนบาวเออร์หรืออินซากิแปดสิบแปดเนี่ยก็จะอยู่ที่ร้อยแปดแล้วนะแต่ว่าเสียดายนะอโมริมร้อยเจ็ดนะครับแต่อินซากิเนี่ยได้ร้อยแปดเลยใครเก็บอินซากิไว้หวานเจี๊ยบนะครับโอ้โหกองหน้าระดับร้อยแปดคนแรกในเกมนะฮะกองหน้านะให้มันกองหน้านะเป็นรองเอ่อมีร้อยแปดก่อนหน้านี้มีคนหนึ่งคือเมสซี่นะครับสำหรับการปรับเปลี่ยนค่าพลังเนี่ยยังพอปรับได้อยู่นะครับมันไม่ได้ถึงกับตึงเปี้ยแบบปรับไม่ได้นะนี่จะลด shooting ลงหนึ่งแต้มก็ได้ลด passing ลงหนึ่งแต้มก็ได้ไปเพิ่มอากาศยานแบบนี้ทั้งหมดเลยก็ได้นะทำให้การกระโดดมันดีขึ้นหรือว่าเออถ้าไม่อยากจะซีเรียสอะไรนะแป๊บหนึ่งนะเออเพิ่ม dribbling เหลือสองแต้มเพิ่ม dribbling แบบเนี้ยก็ร้อยแปดเหมือนเดิมนะสำหรับ Pele หลายคนถามว่าเปิดดีไหมครับที่โหไอ้น้องใครไม่เปิดนี่แม่งโคตรพลาดมีโปรทองอีกต่างหากไปจัดกันจัดโปรทองมาแล้วหรือไปหาร้านเติมเกมถูกๆจัดมาเลย Pele ยังไงมันระดับราชาเป็นระดับตัวที่หลายคนรอคอยถ้าถามว่าค่าพลังเนี่ยพอจะเป็น meta ไหมจากที่ผมเปรียบเทียบไปค่าพลังดีกว่าลุมนะครับดีกว่าคันโตน่าคิดว่าถ้าเล่นจริงมีโอกาส meta แต่เอาสำหรับผมนะไม่ต้องสนใจเลยเรื่องว่าเออสกิลพิเศษเป็นไง overall เท่าไหร่หรือจะมีสกิลไส้ในติดตัวอะไรมาแล้วบ้างเนี่ยไม่ต้องดูเลยครับระดับ Pele ผมว่าเปิดเถอะฮะเออส่วนสกิลเดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้แล้วกันนะเพราะว่าอาจจะต้องพูดเยอะนิดนึงและที่สำคัญนะเป็นกองหน้านะเป็นนักเตะคนแรกเลยในเกมที่มีสองสกิลพิเศษนะซึ่งถ้ามาไทยเนี่ยผมคิดว่าในอนาคตเดี๋ยวก็คงจะมีนักเตะคนอื่นๆออกมาที่แบบมีสกิลพิเศษสองอันแบบเนี้ยนะก็เป็นไปได้ในอนาคตนะแต่ว่า Pele เนี่ยเหมือนนานำร่องให้แล้วสำหรับผมผมคิดว่าคาดเดาไว้เลยนะน่าจะเป็นตัวระดับ meta ได้เลยนะฮะ